ตลอด 7 ทศวรรษที่ผ่านมา โลกของเราอยู่ภายใต้ร่มเงาของสันติภาพที่เปราะบาง แต่ภายใต้ความสงบนั้น ความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจไม่เคยจางหายไป การแข่งขันทางเศรษฐกิจ การช่วงชิงทรัพยากร และการขยายอิทธิพลทางทหารในพื้นที่สำคัญ อย่างทะเลจีนใต้ หรือยุโรปตะวันออกล้วนเป็นเชื้อเพลิงที่พร้อมจะจุดไฟให้ลุกโชน หากสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดขึ้นจริง มันจะไม่ใช่การประกาศสงครามแบบดั้งเดิม แต่มันจะเริ่มต้นจากการประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว การละเลยเส้นแดงที่แต่ละฝ่ายขีดไว้ หรืออุบัติเหตุทางทหารที่ไม่คาดฝัน Segment นี้จะวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงที่สุดในโลกที่อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งต่อไป และทำความเข้าใจว่าทำไมระบบพันธมิตรทางทหารในปัจจุบัน เช่นนาโตและกลุ่มพันธมิตรในเอเชีย จึงทำให้ความขัดแย้งระดับภูมิภาค กลายเป็นการเผชิญหน้าระดับโลกได้อย่างรวดเร็ว สมมุติว่าวิกฤตเล็กๆปะทุขึ้นในพื้นที่พิพาท การใช้กำลังทหารในระยะแรกอาจถูกจำกัด แต่เมื่อความขัดแย้งขยายตัว การแทรกแซงจากมหาอำนาจภายนอก จะทำให้สถานการณ์บานปลายอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เราจะได้เห็นคือการส่งกำลังทางอากาศและทางทะเลขนาดใหญ่ การสู้รบทางเรือในน่านน้ำสากล และการปิดล้อมทางเศรษฐกิจที่รุนแรง การตอบโต้ทางทหารจะซับซ้อนกว่าในอดีตมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้กำลังในรูปแบบลูกผสม Hybrid Warfare ซึ่งรวมการก่อวินาศกรรม การโฆษณาชวนเชื่อทางอินเทอร์เน็ต และการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศคู่ขัดแย้ง สงครามในขั้นนี้ยังคงเป็นการสู้รบแบบไม่ใช้นิวเคลียร์ แต่ความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนจะมหาศาล และจุดนี้เองที่ทำให้ความตึงเครียดพุ่งทะลุจุดสูงสุด ก่อนที่ทหารจะเคลื่อนทัพ โลกจะเข้าสู่สงครามไซเบอร์เต็มรูปแบบ นี่คือแนวหน้าใหม่ของสงครามโลกครั้งที่ 3 เป้าหมายคือการทำให้อีกฝ่ายตาบอด หูหนวก และเป็นอัมพาต การโจมตีจะมุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ระบบไฟฟ้า ตลาดการเงิน เครือข่ายการสื่อสาร โรงพยาบาล และระบบควบคุมการจราจรทางอากาศ จินตนาการถึงเมืองใหญ่ที่ไฟฟ้าดับทั้งเมือง การสื่อสารโทรคมนาคมล่มเหลว การบริการทางการแพทย์หยุดชะงัก และการเงินโลกที่อยู่ในภาวะโกลาหล การโจมตีเหล่านี้จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ เทียบเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็ก โดยไม่มีการเสียเลือดเนื้อโดยตรง การสูญเสียความเชื่อมั่นในเทคโนโลยี และความสับสนอลหม่านของประชาชน จะทำให้รัฐบาลและกองทัพ ประสบปัญหาในการควบคุมสถานการณ์อย่างหนักในช่วงเริ่มต้นของสงคราม เมื่อสงครามขยายวงกว้างขึ้น ประเทศต่างๆ จะต้องระดมกำลังพลและทรัพยากรครั้งใหญ่ นี่คือการเปลี่ยนผ่านจากความขัดแย้งจำกัด สู่สงครามเบ็ดเสร็จ Total War รัฐบาลจะเข้าควบคุมอุตสาหกรรมการผลิตทั้งหมด เพื่อเปลี่ยนจากสินค้าพลเรือนมาเป็นยุทโธปกรณ์อย่างเร่งด่วน การปันส่วนอาหาร น้ำมัน และพลังงานจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตลาดหุ้นทั่วโลกจะดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ระบบการเงินระหว่างประเทศจะถูกตัดขาดด้วยมาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรงที่สุด ซึ่งจะส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรง Hyperinflation และความอดอยากในประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าอาหารและพลังงานอย่างสูง ในขั้นนี้ทุกประเทศไม่ว่าจะเข้าร่วมรบโดยตรงหรือไม่ ก็ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และการดำรงชีวิตของพลเรือนทั่วไปจะเข้าสู่ภาวะวิกฤตทันที สงครามโลกครั้งที่ 3 จะถูกนิยามด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำและรวดเร็ว จนระบบป้องกันภัยแบบเก่าไร้ประสิทธิภาพ ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ซึ่งสามารถเดินทางได้เร็วกว่าเสียงหลายเท่าตัว และเปลี่ยนทิศทางได้กลางอากาศ จะทำให้ระบบเตือนภัยมีเวลาตอบสนองเพียงไม่กี่นาที นอกจากนี้เราจะได้เห็นการใช้ฝูงโดรน หรือ Drone Swarms ที่ขับเคลื่อนด้วย AI โดรนขนาดเล็กนับพันลำ จะโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำและท่วมท้น ซึ่งทำให้การป้องกันด้วยอาวุธแบบดั้งเดิมทำได้ยากมาก สงครามนี้จะกลายเป็นสงครามของอัลกอริทึม ที่การตัดสินใจหลายอย่างเกิดขึ้นโดยเครื่องจักร ซึ่งอาจนำไปสู่การยกระดับความรุนแรงโดยไม่ได้ตั้งใจ และลดโอกาสในการเจรจาหรือการประนีประนอมลงอย่างสิ้นเชิง แนวรบที่สูงที่สุดคืออวกาศ การควบคุมวงโคจรของโลกมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสงครามสมัยใหม่ ทั้งการสื่อสาร การนำทาง GPS และระบบสอดแนมทางทหาร หากสงครามโลกครั้งที่ 3 เกิดขึ้นจริง อาวุธต่อต้านดาวเทียม ASAT จะถูกนำมาใช้เพื่อทำลายเครือข่ายดาวเทียมของฝ่ายตรงข้าม การทำลายดาวเทียมจำนวนมากจะก่อให้เกิดกลุ่มเศษซากเคสเลอร์ Kessler Syndrome ทำให้วงโคจรต่ำเต็มไปด้วยเศษซากความเร็วสูง ซึ่งอาจทำให้การเข้าถึงอวกาศของมนุษย์เป็นไปไม่ได้เลยในช่วงหลายทศวรรษข้างหน้า ผลที่ตามมาคือ กองทัพจะสูญเสียความแม่นยำในการโจมตีและการสื่อสาร ระบบเตือนภัยล่วงหน้าล่มสลาย และโลกจะเข้าสู่ยุคตาบอดและหูหนวก ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ ความเสียหายจากสงครามธรรมดา ไซเบอร์ และอวกาศ จะทวีความรุนแรงจนถึงจุดที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เชื่อว่าตนกำลังจะพ่ายแพ้ การพ่ายแพ้ที่ใกล้เข้ามาอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่น่ากลัวที่สุด นั่นคือการใช้อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงกว่าเดิม การใช้สารเคมีหรืออาวุธชีวภาพอาจถูกพิจารณา เนื่องจากมีความควบคุมได้ในแง่ของผลกระทบมากกว่านิวเคลียร์ การโจมตีเหล่านี้จะสร้างความหวาดกลัว และทำให้เกิดความบาดเจ็บล้มตายของพลเรือนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่จุดสูงสุดของความกลัวคือ นิวเคลียร์ทางยุทธวิธี Tactical Nuclear Weapons ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสมรภูมิโดยเฉพาะ การใช้อาวุธนิวเคลียร์เพียงครั้งเดียวนี้ คือการทำลายบรรทัดฐานที่ดำรงอยู่มานานกว่า 70 ปี และเป็นสัญญาณว่าโลกได้เข้าสู่ยุคใหม่แห่งความวิปโยค เมื่อนิวเคลียร์ถูกใช้ครั้งแรก สิ่งนี้จะกระตุ้นให้ระบบการทำลายล้างซึ่งกันและกัน หรือที่เรียกว่า mutually assured destruction มหาอำนาจหลักจะตอบโต้ด้วยการโจมตีตอบโต้ครั้งใหญ่ โดยใช้ขีปนาวุธข้ามทวีป ICBMs ที่บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์หลายหัว การโจมตีไม่ได้จำกัดอยู่แค่ฐานทัพ แต่รวมถึงศูนย์กลางประชากรขนาดใหญ่ เพื่อทำลายความสามารถในการทำสงครามและการดำรงอยู่ของอีกฝ่ายทันที การตอบโต้จะดำเนินไปอย่างรวดเร็ว อาจใช้เวลาเพียง 30-60 นาที ในการเปลี่ยนเมืองสำคัญของโลกให้กลายเป็นเถ้าถ่าน เมืองอย่างนิวยอร์ก ลอนดอน มอสโก และปักกิ่ง จะเผชิญกับคลื่นความร้อน และแรงระเบิดที่ทำลายทุกสิ่งในรัศมีหลายสิบกิโลเมตร นี่คือช่วงเวลาแห่งจุดจบของอารยธรรมมนุษย์ที่เรารู้จัก ผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดจากการแลกเปลี่ยนนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ ไม่ใช่แรงระเบิด แต่เป็นสิ่งที่ตามมา นั่นคือ ฤดูหนาวนิวเคลียร์ การระเบิดในเมืองใหญ่จะทำให้เกิดพายุไฟขนาดมหึมา Firestorms ซึ่งพ่นเขม่าและฝุ่นละอองจำนวนมหาศาลขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ ฝุ่นเหล่านี้จะลอยปกคลุมโลกเป็นเวลาหลายปี บดบังแสงอาทิตย์ จนทำให้อุณหภูมิพื้นผิวโลกลดลงอย่างรวดเร็วและรุนแรง ผลผลิตทางการเกษตรจะล้มเหลวทั่วโลกทันที เนื่องจากพืชไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ มนุษย์ที่รอดชีวิตจากระเบิดและรังสี จะเผชิญกับความท้าทายที่สองที่โหดร้ายกว่า นั่นคือความอดอยากและอากาศหนาวเย็นที่ยาวนานหลายปี การทำลายชั้นโอโซนจะยิ่งทำให้ผู้รอดชีวิตต้องเผชิญกับรังสี UV ที่เป็นอันตรายเมื่อเขม่าเริ่มจางลง สำหรับผู้ที่รอดชีวิตในช่วงแรกในพื้นที่ห่างไกลจากเป้าหมายหลัก หรือในบังเกอร์ใต้ดิน ความท้าทายที่แท้จริง คือการจัดการกับกัมมันตภาพรังสี Nuclear Fallout ฝุ่นผงกัมมันตรังสีจะตกลงมาจากชั้นบรรยากาศ และปนเปื้อนอาหาร น้ำ และอากาศ การสัมผัสรังสีในระดับสูงทำให้เกิดโรครังสี radiation sickness ที่ไม่มีทางรักษา และทำให้ระบบภูมิคุ้มกันล้มเหลว แม้ในปริมาณต่ำ การปนเปื้อนระยะยาวจะเพิ่มอัตราการเป็นมะเร็ง และความผิดปกติทางพันธุกรรมอย่างมีนัยสำคัญ ผู้รอดชีวิตจะต้องใช้ความรู้และทรัพยากรที่จำกัด ในการหาแหล่งน้ำสะอาด และอาหารที่ไม่ปนเปื้อน ในขณะที่ต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีระดับรังสีสูงทำให้การย้ายถิ่นฐานหรือการรวมกลุ่มกันเป็นไปได้ยากและอันตราย รัฐบาลและโครงสร้างอำนาจส่วนกลางส่วนใหญ่จะล่มสลายลงในไม่กี่สัปดาห์หลังการโจมตีครั้งใหญ่ การบังคับใช้กฎหมายจะหมดไปทำให้เกิดสุญญากาศทางอำนาจ ผู้รอดชีวิตจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆ เพื่อความอยู่รอด แต่ความขัดแย้งเรื่องทรัพยากรจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความรุนแรงและความโกลาหลจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ ภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์จะรุนแรง เนื่องจากโรงพยาบาลส่วนใหญ่ถูกทำลาย บุคลากรทางการแพทย์เสียชีวิต และยาที่จำเป็นไม่สามารถผลิตได้อีกต่อไป โรคระบาดอาจเกิดขึ้นอีกครั้งอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสุขอนามัยย่ำแย่และผู้คนอ่อนแอจากความอดอยาก การอยู่รอดขึ้นอยู่กับความสามารถในการป้องกันตนเอง การหาอาหาร และการรวมกลุ่มกันอย่างมีวินัยและโหดเหี้ยม ผู้รอดชีวิตส่วนน้อยที่วางแผนล่วงหน้า หรือโชคดีพอที่จะเข้าถึงบังเกอร์ หรือพื้นที่หลบภัยที่แข็งแรง จะต้องเผชิญกับการใช้ชีวิตที่ต้องปรับตัวอย่างสิ้นเชิง ทรัพยากรถูกจำกัด และต้องปันส่วนอย่างเข้มงวด การสร้างแหล่งอาหารที่ยั่งยืนภายใต้ภาวะฤดูหนาวนิวเคลียร์ เช่น การทำฟาร์มใต้ดิน หรือการใช้แหล่งพลังงานทางเลือกที่ไม่ต้องพึ่งพาโครงข่ายไฟฟ้าขนาดใหญ่ จะกลายเป็นกุญแจสำคัญในรอดชีวิต การสื่อสารระยะไกลจะถูกจำกัดอย่างมาก ทำให้การติดต่อระหว่างกลุ่มผู้รอดชีวิตแทบเป็นไปไม่ได้ การเรียนรู้ทักษะโบราณ เช่น การถนอมอาหาร การหาเชื้อเพลิง และการรักษาพยาบาลโดยใช้สมุนไพร จะกลับมามีความสำคัญเหนือกว่าทักษะในโลกยุคก่อนสงคราม เมื่อฤดูหนาวนิวเคลียร์เริ่มจางลงในที่สุด โลกทางกายภาพที่เราเห็นจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง หลายพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นจะกลายเป็นเขตห้ามเข้าจากการปนเปื้อนที่ยาวนาน แหล่งน้ำขนาดใหญ่อาจเป็นพิษ พื้นที่ชายฝั่งทะเลอาจถูกน้ำท่วม เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ประเทศที่อยู่ห่างไกลจากความขัดแย้งหลัก เช่น ซีกโลกใต้ อาจมีโอกาสฟื้นตัวได้เร็วกว่า แต่พวกเขาก็จะต้องรับมือกับการล่มสลายของห่วงโซ่อุปทาน และผลกระทบทางภูมิอากาศเช่นกัน การเมืองระหว่างประเทศจะถูกเขียนขึ้นใหม่ โดยประเทศหรือกลุ่มที่รอดชีวิตที่สามารถรวมตัวกันได้ก่อน จะกลายเป็นอำนาจใหม่ อย่างไรก็ตาม การควบคุมอาวุธที่ยังหลงเหลืออยู่ เช่น นิวเคลียร์ที่ยังไม่ถูกใช้ จะเป็นภารกิจสำคัญอันดับแรก เพื่อป้องกันไม่ให้สงครามที่ 3 กลายเป็นสงครามที่ 4 การฟื้นฟูไม่ได้หมายถึงการกลับไปสู่โลกเดิม แต่เป็นการสร้างอารยธรรมใหม่จากเถ้าถ่าน ความรู้ทางเทคนิคและวิทยาศาสตร์จำนวนมากจะสูญหายไปพร้อมกับผู้คนและห้องสมุด ความพยายามในการรวบรวม และเก็บรักษาความรู้ที่ยังหลงเหลืออยู่ จึงมีความสำคัญสูงสุด พลังงานจะกลายเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด การสร้างโรงงานผลิตขนาดเล็ก การนำเทคโนโลยีพลังงานทดแทนที่เรียบง่ายมาใช้ และการเกษตรแบบดั้งเดิมจะถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง การก่อตั้งนครรัฐ หรือชุมชนอิสระขนาดเล็กที่มีความสามารถในการผลิตตนเอง และป้องกันตนเองได้ จะเป็นรูปแบบการปกครองที่แพร่หลายที่สุด ความเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์และเหตุผลจะถูกท้าทายอย่างหนัก โดยลัทธิและไสยศาสตร์ที่อาจเกิดขึ้นใหม่จากความสิ้นหวัง สงครามโลกครั้งที่ 3 ไม่ใช่เรื่องของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ แต่เป็นเรื่องของการทำลายล้างที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ แม้แต่ผู้ที่รอดชีวิตก็จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความยากลำบากทางกายภาพ และบาดแผลทางจิตใจ อาจต้องใช้เวลาหลายศตวรรษกว่าจะทำให้โลกกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง การจำลองสถานการณ์นี้สอนให้เราทราบว่า ความหวาดกลัวร่วมกันที่อาวุธนิวเคลียร์สร้างขึ้น เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้สันติภาพยังคงอยู่ การหลีกเลี่ยงสงครามโลกครั้งที่ 3 จึงไม่ใช่แค่เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ แต่เป็นภารกิจหลักในการดำรงอยู่ของมนุษย์ทุกคน เราต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับความขัดแย้ง ด้วยการทูต ความอดทน และความเข้าใจ ก่อนที่นาฬิกาแห่งวันสิ้นโลกจะเดินไปถึงจุดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้อีกต่อไป